สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ ผักอะไรบ้างที่รับประทานแล้วทำให้นิ่วถามหานะครับ ต้องระวังนะครับทำให้โอกาสเกิดนิ่วมากขึ้น ถ้ากินมากไป ประการแรกคือผักโขมหรือราชาแห่งออกซาเลต มีออกซาเลตถึง 900 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม กินเยอะไปก็ต้องระวังนิ่วถามหาได้ ผักคะน้ามีออกซาเลตก็สูงไม่แพ้กัน มีถึง 400 ถึง 500 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม เพราะฉะนั้นต้องรับประทานให้พอดี ชะอมก็มีออกซาเลตสูงประมาณ 600 ถึง 700 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ต้องระวัง อีกประการคือผักกระเฉดออกซาเลตไม่น้อยหน้าก็มีออกซาเลตถึง 200 ถึง 300 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ต้องระวัง ผักสะเดาออกซาเลตสูงอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 900 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม มันกินพอหอมปากหอมคอก็พอ อย่ารับประทานมากเกินไปนะครับ ถ้าเรารับบริโภคออกซาเลตมากกว่า 40-50 มิลลิกรัมต่อวัน มีความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไตประเภทแคลเซียมออกซาเลต นั้นลดความเสี่ยงนี้ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะน้ำเปล่าช่วยขับออกซาเลตได้ แล้วก็รับประทานผักออกซาเลตแต่พอดี อย่ามากเกินไป สลับกับผักอื่นๆบ้าง ปรุงผักให้สุก การปรุงไม่ว่าต้มผัดแกงทอดช่วยลดออกซาเลตได้เล็กน้อย รวมถึงรับประทานอาหารที่มีแคลเซียม แคลเซียมจะช่วยจับออกซาเลตเพื่อไม่ให้มีอะไรส่งผลต่อกับร่างกาย อย่ากินผักออกซาเลตสูงคู่กับอาหารออกซาเลตสูงอื่นๆ เช่นชากาแฟช็อกโกแลตก็จะยิ่งออกซาเลตสูงขึ้นไปอีก ก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นต้องระวังกินแต่พอดีเหมาะ อย่ากินแบบแล้วก็กินให้หลากหลายนะครับ ระวังการเกิดนิ่วและอย่าลืมรับประทานน้ำให้เพียงพอ 2-3 ลิตรต่อวันนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ